2 <laughs> นี่เรายังหลงเลยเนาะ
นิ้วล็อก
เอาใหม่เอาใหม่ ถ้ามีสมาธิแล้วทำเรื่อยจะดีขึ้น 0 2 3 5 1 แน่
ประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ในไม่กี่ปีนี้ มีผู้สูงอายุเฉลี่ยมากถึง 20% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ ในขณะที่อัตราการเกิดและคนวัยแรงงานลดลง การเตรียมตัวเองเพื่อความพร้อมรับสังคมสูงวัย ต้องมองให้ครบทั้ง 4 มิติ คือสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ดังนั้นค่ะ ต้องมีการเตรียมตัววางแผนรับมือให้ดี โดยเฉพาะทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายและสุขภาพใจ วันนี้เราจึงขออนุญาตมาสอบถามเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ จากท่านผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 7 จังหวัดขอนแก่น
สำคัญนะคะ ก็อยากจะ ชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องนี้อยู่มากพอสมควร เนื่องจากว่าณขณะนี้ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย มีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปอยู่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะคะ นี่ก็ต้องบอกว่าตัวเราเอง ถึงจะอยู่ในวัยทำงานเนี่ย ก็กำลังจะก้าวเข้าไปเป็นเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงอายุนั้น เพราะนั้นในเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมมากพอสมควรนะคะ ถามว่าการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยซึ่งเป็นช่วงวัยสุดท้ายของชีวิตเนี่ยต้องเตรียมตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องเตรียมตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ คือแต่ละช่วงวัยของชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ามีพัฒนาการที่สมบูรณ์มันก็จะทำให้วัยที่ขยับถัดไปเนี่ยมีความสมบูรณ์ นะคะ ทั้งร่างกายจิตใจสังคมและก็อารมณ์ แต่ถ้าหากว่ามีความพร่องในวัยใดวัยหนึ่งเมื่อขยับขึ้นไปสู่ช่วงวัยถัดไปเนี่ย มันก็จะขาด ไป รวมถึงการที่เราอยู่ในวัยทำงานเนี่ย จะเข้าไปในส่วนของผู้สูงอายุ มันก็ต้องมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจการเงินด้วยอันนี้ดิฉันขอพูดใน3ประเด็นสำคัญในสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวหลักๆเลย อันที่1เรื่องของร่างกายนะคะ ถ้าช่วงวัยทำงานเรามีการเตรียมความพร้อมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อคงสภาพของการไหลเวียนโลหิต การทำงานของหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อให้ดี เมื่อขยับสู่ช่วงวัยสูงอายุเนี่ยความเสื่อมเหล่านี้ก็จะสามารถชะลอลงได้บ้างนะคะ
การดูแลสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ เพื่อเสริมสร้างภูมิรู้ก่อนเข้าสู่สังคมสูงวัยในทุกมิติ ให้ทุกช่วงวัยอยู่ในชุมชนได้อย่างเป็นสุข การปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อผู้สูงอายุ และเสริมสร้างวัฒนธรรมการดูแล การเลี้ยงดู และอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังต้องมีการบริการพื้นฐาน ผู้สูงอายุต้องเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร มีบริการด้านสุขภาพ สิ่งอำนวยความสะดวก และระบบเศรษฐกิจที่สนับสนุนผู้สูงอายุอีกด้วย
อยู่กับผู้สูงอายุความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ให้เข้าใจท่านในทุกมิติอยู่กับท่านด้วยหัวใจไม่ใช่เหตุผล นะคะ เหตุผลบางอย่างอาจจะใช้กับผู้สูงอายุไม่ได้ บางทีเราอยากจะให้ท่านกิน ในสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่ว่าท่านอยากกินเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอยาก ให้ท่านปรับให้ได้ว่าด้วยคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ยังไงมันก็ไม่สามารถชะลอความเสื่อมโทรมของร่างกายไปได้อยู่แล้ว แต่อันไหนที่สามารถหล่อเลี้ยงจิตใจของท่านได้ ก็อาจจะต้องยอมปล่อยให้ท่านได้ทำเพื่อความสุข นะคะ เพราะฉะนั้นการอยู่กันด้วยความเข้าใจ ใช้หัวใจมากกว่าใช้เหตุผลจะทำให้ความสัมพันธ์ของลูกหลาน คนดูแลกับผู้สูงอายุอยู่กันได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ